เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเราถึงมาหลงป่าแบบนี้ แล้วตอนแรกเราว่ายน้ำอยู่ดีๆ เล่นอยู่ชายหาด ก็มีคลื่นมา เฮ้ย ทำยังไงดีอะ งงจุงเบย เฮ้ย สงสัยฉันต้องเอาชีวิตรอดในป่านี้แล้ว เฮ้ย ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะ เย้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  จากที่ห่างหายกันไปนานนานนะคะ ตอนแรกไม่มีเน็ตเล่นเลย ย่าไม่เติมเน็ตให้ อันนี้ก็จะลงให้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ลงมาคงจะเป็นเดือนเลยแหละ โอเค เอาชีวิตรอดกันดีกว่า ใส่ยากจัง ชึบ โอเค อุ๊ย ออกจี อืม ตึ๊ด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  เดี๋ยวดูนะว่าเสียงเพิ่มขึ้นหรือเปล่า โอเค โดดเล่นน้ำเลย อุ้ย สร้างบ้านแบบไหนดีนะ อืม คิดก่อน อ๋อ รู้แล้ว สร้างบ้านแบบนี้ดีกว่า แบบด้านซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายเนี่ย โอ้ย ยากอยู่ ต้องเคลียร์พื้นที่ซะแล้ว โอเค เดี๋ยวดูที่ฝั่งนู้นดีกว่า ตรงนู้น แต่ที่มันก็ดีอยู่นะ แต่มันไปอะ แมวแมวเอาตรงนี้แหละ สวยดี วัวน้อย ฉันขออันนี้แกนะ ทำแกเป็นลาบ ฉันขอนะ ฉันขอโทษ ฉันทำบุญส่วนกุศลไปให้ วัวสปินไล่ลาว วัววิ่งมาหาก็มี ไหนอะอยู่ไหน เนาะหายไปไหนแล้วล่ะ อ๋ออยู่นี่ วิ่งหนี ทำไมกดยากจัง โอเคได้แล้ว เออเดี๋ยวนะ ที่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ละกัน ชุบโอ้ย โอเคแค่นี้เนาะ สร้างเสาบ้านดีกว่า โอ้ยคัน คันหลัง คันหลังก็เกาดิ ไม่เอาแบบนี้ดีกว่า แบบเนี้ย โอเค รักคือคำตอบว่าฉัน ใจอยาก อีก ชนี้และจิตใจ เธอ นั้น แค่คำว่าอร่อยนี่ถึงกับเอ๊ะอะไรเหรอ ต้องรีบมานั้นแล้ว แต่ซอมบี้มา ชุบหนึ่งสอง ทำไมถึงเป็นวันที่ยุ่งยากจังเลย ชุบ เฮ้ยซอมบี้จิ๋ว ต้องรีบสร้างละ ฉันเกลียดซอมบี้จิ๋ว ไปกดเดินทำไม โอเคถ้าไปตรงนี้ ชึบ ชึบ โอเค เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ถ้างั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ โอ้โอ้ซอมบี้ ซอมบี้ท้ายด้วยตอนที่โดนตี เฮ้ยเฮ้ยไอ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  ไอ โอ้ย เกือบโนรอด โอ้ย ไปกดทำไม ชึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว โอเค ถ้างั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อุ้ย ไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ